เนื่องจากบ้านเราใกล้ตลาดครับผมก็จะมีเรื่องของขยะนะครับผมเต็มไปหมดเลยครับอันเนี้ยครับเราจะสามารถทำอะไรได้บ้างหรือพี่หยกมองยังไงและอยากจะแก้ไขปัญหายังไงบ้างครับ
ครับเราก็ต้องแยกขยะออกเป็น2รูปแบบนะคะในรูปแบบแรกเนี่ยก็คือการจัดการขยะในบริเวณรอบตลาดการจัดการขยะบริเวณรอบตลาดเนี่ยเอา AI ค่ะหรือว่าตัวเซ็นเซอร์ของขยะอย่างเงี้ยค่ะเพื่อดูปริมาณขยะว่าถ้าสมมติว่าจุดทิ้งเนี่ยมันมีปริมาณขยะมากขึ้นหรือว่าถึงจุดที่แบบควรจะจัดเก็บแล้วเนี่ยมันจะมีแบบเหมือนส่งสัญญาณเข้าไปทางเทศบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ครับ
ว่าให้แบบเอ้ยมาจัดเก็บได้แล้วนะขยะตรงนี้เยอะเกินไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเป็นขยะอีกประเภทหนึ่งคือขยะในชุมชนเนาะอันเนี้ยเราก็จะมีในส่วนของการที่เราจะเพิ่มรอบการจัดเก็บแล้วก็จะมีพวกแบบเหมือนเบอร์โทรศัพท์ที่ติดไว้ในจุดที่แบบทิ้งขยะค่ะว่าถ้าขยะบริเวณนี้มีการแบบทิ้งขยะเยอะเกินไปแล้วอะไรเงี้ยก็ลองโทรเข้าเทศบาลนครแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะเข้าไปจัดเก็บขยะนอกจากนี้นะคะเราก็ยังจะมีการในเรื่องของการเพิ่มรอบการจัดล้างบริเวณที่ทิ้งขยะด้วยนะคะจะได้ให้เกิดความสะอาดแล้วก็ไม่ส่งกลิ่นเหม็นค่ะซึ่งนโยบายอันนี้นะคะมันก็จะอยู่ในนโยบายที่หยกวางไว้ในเรื่องของเส้นทางใหม่ค่ะก็จะเป็นนโยบายที่เกี่ยวกับคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน
อืม อืม เส้นทางใหม่นะครับ
เส้นทางใหม่ค่ะ
เลยครับผม
วันที่ 11 พฤษภาคมนะคะขอโอกาสให้ทีมหยกนะคะและก็หยกปนันรัตน์ได้เข้าไปทำงานเพื่อชาวเชียงใหม่ในเขตเทศบาลนครค่ะหยกยกทีมค่ะ